มนุษย์ก้าง review ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์ก้าง review นะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมา review เจ้านี่เลย Mighty Deform Great Five นั่นเองโดยหุ่นยนต์ Great Five นะครับจะมาจากขบวนการฮิคาริ sentai maskman นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นขบวนการลำดับที่ 11 นั่นเองนะครับโอ้ยาวนานมากเลยนะถ้าเทียบดีไซน์เนี่ยก็ 39 ปีไปแล้วนะครับผมแต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันยังดูสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นหุ่นตัวแรกของ sentai นะครับที่รวมร่างโดยยาน 5 ลำนะฮะโดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นลายเดียวกับตัวไดจูจินที่ผมเคย review ไปก่อนหน้านั้นนะครับใครอยากดูเนี่ยก็จิ้มไปที่มุมด้านบนได้เลยนะฮะเรามา review กล่องโดยรวมกันก่อนละกันนะครับก็จะมีบอก Mighty Deform Series นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่ายของ Action Toy นะเป็นค่ายจีนนะแต่ว่าลิขสิทธิ์แท้นะครับผมโดยหน้ากล่องนะครับก็จะมีตัวของหุ่นยนต์ Get Fight อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Hikari Sentai Maskman นะครับผม Mighty Deform Series 02 นะครับแล้วก็ได้ลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะเห็นไหมโตเอกคอมพานีนะครับหน้ากล่องนะครับก็จะมีรูปของตัวหุ่นยนต์ Great Five นะครับแล้วก็ยานทั้ง 5 ลำแบบนี้เลยนะสวยมากเลยอ่ะเป็นดีไซน์ที่แบบมันยังดูแบบเจ๋งอยู่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้บอกนะครับ Hikari Sentai Maskman Great Five นะ ด้านล่างนี้ก็เหมือนกันนะฝุ่นเริ่มเกาะแล้วไม่กี่วันเองเพิ่งได้มาเลยนะเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็จะมีเป็นรูปหุ่น Great Five นั่นเองนะครับในท่า action ต่างๆนะโดยซีรีส์นี้นะครับลูกเล่นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของจุดขยับนั่นเองนะครับผมซึ่ง action ข้างกล่องเนี่ยก็เรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะจุดขยับก็น่าจะเยอะอยู่ประมาณนึงเลยนะครับผมสวยมากสวยมากด้านหลังนะครับก็เป็นรูปของหุ่นยนต์แล้วก็ยานทั้ง5ลำเหมือนเดิมนะครับ Made in China นะครับค่ายจีนนะครับนี่สวยมากเลยอ่ะโอ้โหเท่มากเรามาดูด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีบอกนะครับว่ายานแต่ละลำเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างอันนี้มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Masky Fighter หรือเปล่าหรือว่า MASKY FIGHTER มันเรียกยังไงผมไม่รู้นะผมไม่เคยดูเหมือนกันนะครับเรื่องนี้นะครับเกิดไม่ทันด้วยนะ MASKY FIGHTER นะ MASKY DRILL MASKY TANK MASKY JET นะครับแล้วก็ MASKY GYRO เดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันบ้างนะครับว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะผมแกะไปแล้วรอบหนึ่งนะ เปิดออกมาเลยนะครับแกะดูด้านนอกนะแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ด้านในก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะก็จะมีคู่มือด้วยนะครับซึ่งรอบนี้เราได้คู่มือแล้วนะครับตัวของไดจูจินผมไม่ได้คู่มือเฉยเลยไหนดูคู่มือหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวของคู่มือนะครับ นี่ก็จะมีบอกนะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะก็จะมียานมีหัวนู่นนี่นั่นนะครับมีมือให้เปลี่ยนด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นนะนี่สามารถเอาปืนมาเสียบได้นู่นนี่นั่นนะ อันนี้ก็วิธีการเล่นนะครับแล้วก็จะมีบอกนะว่าลูกเล่นการเปลี่ยนร่างเนี่ยทำยังไงบ้างนะ นี่นะครับ เปิดให้ดูกันเผื่อใครทำคู่มือหายหรือว่าไม่ได้ให้แบบผมนะ เปิดให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะ สวยมากเลยอ่ะ นี่มีมือเปลี่ยนให้แบบ action ได้ด้วยนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งตัวนี้นะ นี่แล้วก็ฐานของเขานะครับ สามารถเอามาต่อกันแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็เอามาเก็บแบบนี้ได้นะครับสามารถเอาไปต่อรวมกับตัวของไดจูจิที่ผมเคยมีได้นะ เท่มากเท่มาก โอเค โดยข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับผม แกะดูนะครับ จะมี 2 ชั้นแบบนี้นะครับผม โดยชั้นแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ส่วนชั้นนี้นะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ก็จะมีฐานนะฮะ แล้วก็ตัว Action Base นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดาบนะ ดาบมันเป็นโครเมียมด้วยนะ ผมเลยยังแบบไม่ได้แกะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือเปลี่ยนนั่นเองนะครับผม นี่ part มือนะครับ สวยมาก นี่มีปืนด้วยนะ โอเคครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราไปดู review กันเลยดีกว่า let's go พอแกะออกจากกล่องนะครับ ก็จะได้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะ แต่ว่าตัวของ Action Base เนี่ยผมจะยังไม่ได้แกะออกมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดู detail ยานแต่ละลำกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มที่ยานลำแรกกันก่อนเลยนะครับผมยานลำแรกนะครับจะมีชื่อว่า MASKY FIGHTER นะครับผมเป็นยานของ Race Mask นั่นเองนะครับดู detail กันก่อนนะครับรายละเอียดถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับตรง cockpit ตรงนี้เป็น clear ใสด้วยนะเผยให้เห็นด้านในด้วยนะครับสวยมากนะ ถือว่าลงสีออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นด้านล่างนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ อันนี้ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวของเขานะครับ ซึ่งพอพับลงมานะครับ มันจะเป็นแบบอันเล็กๆแบบนี้นะครับเขาก็จะมีบัตรหัวมาให้นะ นี่เป็นหัวให้เปลี่ยน ซึ่งหัวมันใหญ่เท่ายานเลยนะ <laughs> ด้วยความที่มันเป็น SD นะครับ มันก็เลยต้องหัวโตไว้ก่อนนะครับ แต่ว่า detail เนี่ยถือว่าทำออกมาได้แบบสุดยอดมากๆเลยนะครับ ดูเห็นไหม ด้านข้างตรงนี้นะ ใกล้เคียงกันมากนะครับ โหสวยงามมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น detail ในส่วนของตัว MASKY FIGHTER นั่นเอง ยานลำต่อมานะครับจะเป็นยาน MASKY DRILL นะครับผมเป็นยานของ Black Mask นะฮะ ก็จะเป็นรถหัวสว่านแบบนี้เลยนะครับผมดู detail กันก่อน อันนี้ก็เอาไว้เป็นจุดเชื่อมต่อส่วนแขนนั่นเองนะครับ ก็จะดูกลวงๆหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ detail โดยรวม สวยมากเลยนะครับผมการลงสีเอยอะไรเอยนะครับ สวยงามมากนะตรงจุดนี้นะครับสามารถที่จะเอาปืนเนี่ยมาเสียบไว้ได้นะ อันนี้เป็นปืนนะครับ ก็ ขยับได้นิดหน่อย แบบนี้นะ เอามาเสียบไว้ นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail ด้านล่างของเขานะครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่าบางส่วนเนี่ยมันทำเหมือนเป็นจุดขยับมาให้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ก็ขยับไม่ได้นะครับ ต้องรอแปลงร่างเป็นหุ่นก่อนนั่นเองนะครับผม แต่ว่าถ้าจะขยับจริงๆก็ขยับได้นะ เพราะว่ามันเป็นจุดขยับส่วนหุ่นนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ detail ของยาน MASKY DRILL นั่นเอง ยานลำต่อมานะครับจะเป็นยาน MASKY TANK นะครับ เป็นยานประจำตัวของ Blue Mask นะฮะ ก็เป็นรถถังขนาดย่อมๆแบบนี้นะด้านข้างนี่สกรีนมาด้วยนะ maskman นะครับผม อันนี้จะเป็น detail ด้านหลังนะ ด้านบนนี่มีปืนด้วยนะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้นะ อันนี้เป็นด้านล่างนะ ก็แอบเสียดายตรง detail ตรงปืนนี้นิดนึงนะครับถ้ามันสามารถดึงออกมาได้เนี่ยก็อาจจะเพิ่ม detail ให้กับยานลำนี้ได้นั่นเองนะครับผมมันดูเหมือนเก็บไว้ตลอดอ่ะมันดูแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะล้อก็หมุนไม่ได้นะอันนี้ก็จะเป็น detail คร่าวๆของตัว MASKY TANK นั่นเองยานลำต่อมานะครับก็จะเป็นยาน MASKY JET นะครับผมเป็นยานประจำตัวของ Yellow Mask นะฮะจะมีอุปกรณ์มาให้2ชิ้นแบบนี้นะวิธีการประกอบนะครับก็ต้องเอาตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีจุดเชื่อมอยู่นะเอาไปติดกับด้านบนนี้นะครับผม ตอนแกะกล่องออกมานะ เราก็ประกอบเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็น detail ของยาน MASKY JET นั่นเองนะครับผมตรง cockpit ตรงนี้นะครับก็จะทำเป็น clear ใสมาด้วยนะสวยงามมากเลยนะครับ เรื่องลงสีอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ล้อก็หมุนไม่ได้เหมือนเดิมนะตรงสีเงินนี่ก็ทำออกมาสวยงามมากเลยนะครับด้านบนก็ตรงโลโก้ตรงนี้ก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามเช่นเคยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น detail คร่าวๆของตัว MASKY JET นั่นเอง ยานลำสุดท้ายนะครับก็จะเป็น MASKY GYRO นะครับเป็นยานประจำตัวของ Pink Mask นะฮะก็จะมีอุปกรณ์มาให้2ชิ้นแบบนี้นะเป็นยานลำนี้นะครับแล้วก็เป็นใบพัดของเขานะซึ่งวิธีการประกอบเนี่ยก็ต้องเอาส่วนนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีรูอยู่นะเราก็เสียบเข้าไปเลย พอเสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะยังหมุนไม่ได้นะเราต้องดึงตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เท่านี้มันก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วนะครับแต่ว่าใช้คำว่า gyro แทนนะ สามารถหมุนได้นะ นี่นะครับ Detail ทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะมันอาจจะคล้ายๆกับตัวของ MASKY JET นะครับแต่ว่าลูกเล่นก็แตกต่างกันนะครับ detail ก็คล้ายๆกันเลยนะครับเปลี่ยนสีแค่นั้นตรงนี้เนาะตรงนี้มันจะเป็นสีชมพูนะครับแต่ว่าของตัว MASKY JET เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะเอามาเทียบกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนส่วนหัวตรงนี้นะนี่ detail คร่าวๆนะครับคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ detail ของตัว MASKY GYRO นั่นเองก็ถือว่า detail ยานทั้ง5ลำเนี่ยทำออกมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับผมส่วนตัวผมไม่เคยจับไม่เคยเล่น dx มาก่อนครับเลยไม่รู้ว่าข้อแตกต่างเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปรวมร่างเป็นหุ่นยนต์ Great Five กันบ้างนะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงกันบ้างเรามาเริ่มกันที่ยาน MASKY TANK กันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นส่วนขานั่นเองนะฮะขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการแยกส่วนเขาออกก่อนนะครับ แยกส่วนออกมาแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะเปิดตรงด้านล่างตรงนี้นะ เปิดออกมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเท้าของเขาเนี่ยออกมานะครับผม เห็นไหม ปึ๊บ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  ค่อยๆเลยนะพลาสติกมันบางอยู่นะตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับพอนำเท้าออกมาแล้วนะครับเราก็จะพับส่วนนี้เข้าไปนะครับหมุน พับส่วนนี้เข้ามานะครับ นี่แบบนี้นะครับให้มันตรงกันแบบนี้นะเสร็จแล้วก็พับเข้าไปครับ นี่ ตรงทุกส่วนนะครับมันจะพับได้พอดีนะถ้าเราเล็งให้ถูกต้องนะครับผม นี่นะครับพอเราพับเก็บเสร็จแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันจะซ่อนทุกจุดเลยนะครับเสร็จแล้วก็พับล้อตรงนี้นะครับพับ นี่นะครับเราก็จะได้เท้าข้างหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเราจะเปิดตรงนี้ออกมาปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับก็นำเท้าเข้าออกมาครับดันลงค่อยๆดันนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมุนพับตรงนี้ครับ ต่อมาแล้วก็ปิดเข้าไป แบบนี้ ค่อยๆเล่นนะ แล้วก็พับล้อนะครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้เท้าทั้งสองข้างแล้วนะครับดูน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยนะเหมือนกับเท้าเด็กยังไงอย่างนั้นนะครับสำหรับตัว SD นะครับผมไปดูขั้นตอนต่อไปกันบ้างฮะขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของยาน MASKY DRILL นั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการหดหัวสว่านนี่ลงไปก่อนนะครับพับเข้าไป แบบนี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะพับล้อตรงนี้นะขึ้นมานะ แบบนี้นะครับ พับล้อขึ้นมาอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน พับล้อขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการพับตรงกลางนี้นะครับแบ่งเป็น2ฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็พับเข้ามา ปึ๊บ แบบนี้นะครับผม ค่อยๆพับนะ พับเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงล้อด้านหลังนี้ก็พับเก็บ แบบนี้นะ มันจะแนบสนิทชิดเชื้อกันพอดีนะครับผมเราก็จะได้รูปทรงแบบนี้แล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็นำไปรวมกับขาขั้นตอนที่แล้วนะครับผมก็จะมีจุดอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม เราก็เสียบขาเข้าไปเลยตรงส่วนนี้มันอาจจะแน่นนิดนึงนะครับต้องค่อยๆเล่นนะ โอ้แน่นอยู่แน่นอยู่นะครับขั้นตอนต่อมาก็ ขาอีกข้างหนึ่งฮะเสียบเข้าไป แน่นแน่นแน่นมากนะครับค่อยๆเล่นนะ โอเคโอ้เกร็งมากนะครับสำหรับการเล่นตัวนี้นะพอประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเริ่มได้รูปทรงของหุ่นแล้วนะ นี่นะครับ เท่มากเลยนะแค่นี้ยังเท่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันบ้างนะฮะต่อไปก็จะเป็นส่วนแขนของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นยาน MASKY JET นั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการพับตรงปีกนี้ลงนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ถอดปีกออกมา แบบนี้นะครับอันนี้ก็เอาเก็บไว้ขั้นตอนต่อมานะครับผมเราก็ทำการนี่นะครับมันจะมีตรงจุดด้านหลังตรงนี้อยู่นะมันจะมีอยู่2จุดนะครับ แต่ว่าจุดที่มันสามารถเปิดได้เนี่ยมันจะมีขีดเล็กๆนี่นะฮะเห็นไหม นี่ด้านหน้านี่จะไม่มีนะครับเราก็ทำการเปิดออกมานะครับผม นี่ มันจะเล็กนิดเดียวนะเสร็จแล้วนะครับก็ดึงมือเขาออกมา แบบนี้นะครับ นี่นะมันจะเป็นการดึงจุดตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับถ้าเราคิดว่าดึงจนสุดแล้วนะครับแล้วก็พับลงไปแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะมันจะเป็นการล็อกนะขั้นตอนต่อมานะครับผมเราก็ทำการพับล้อตรงนี้ลง พับลงอะไรแล้วพับขึ้นพับขึ้นนะครับนี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะเสร็จแล้วนะครับก็พับแขนตรงนี้ลง เราก็จะได้แขนข้างหนึ่งแล้วนะฮะแบบนี้เลยนะครับมาต่อกันที่ยาน MASKY GYRO กันบ้างนะฮะก็จะคล้ายๆกับตัวของ MASKY JET เมื่อกี้เลยนะเพียงแต่ว่าด้านบนนี้จะแตกต่างกันนะแล้วก็ทำการพับตรงปีกตรงนี้เข้าไปก่อนจึ๊บแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็พับปีกเฮลิคอปเตอร์ลง บีบเข้ามาหากันแบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับก็ทำการเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับแกะออกมาปึ๊บ เสร็จแล้วก็ดึงมือออกมานะ ถ้าสุดแล้วก็พับลงไปปึ๊บแบบนี้นะครับขั้นตอนนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะสำหรับตัวของ MASKY GYRO นะฮะเพราะว่าไม่สามารถที่จะหักตรงตัวได้นั่นเองนะครับจะมีจุดเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้อยู่นะค่อยๆดึงออกมานะครับ ดึงออกมาเสร็จแล้วนะครับผมทำการพับแขนเขาก่อน นี่นะครับพับแขนแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยหักลงนะ แบบนี้นะครับผมเพราะไม่งั้นมันจะติดนะตรงนี้นะครับถ้าพับลงแบบซื่อๆเลยเห็นไหม มันจะติดกับตรงส่วนนี้นะครับพอดึงออกมา1 step นะครับดึงออกมาปึ๊บแบบนี้นะครับพับแขนเขาก่อน แบบนี้นะแล้วก็พับลง มันก็จะได้แขนอีกข้างหนึ่งแล้วนะครับนี่นะครับเราก็จะได้แขนสองข้างแล้วนั่นเองขั้นตอนต่อมาก็นำแขนมาเสียบกับตัวหุ่นนะครับผมมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เสียบเข้าไปเลย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะ อาจจะแน่นๆนิดหนึ่งนะข้างนี้นะ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นหุ่นตัวกระปุกกระปิกแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับผมไปดูขั้นตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นตัวของยาน MASKY FIGHTER นั่นเองนะครับเราก็จะทำการพับปีกของเขาเนี่ยขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็พับขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับเราก็พับตรงส่วนหัวยานเนี่ยลงมา แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนตรงนี้นะครับเพื่อเป็นส่วนหัวนั่นเองนะครับตอนถอดเนี่ยก็ระวังระวังนิดนึงนะเพราะว่าพลาสติกมันบางมากๆนะครับเวลาดึงเนี่ยค่อยๆดึงนะ นี่นะครับแนะนำก็พยายามเอาเล็บหรือว่านิ้วเนี่ยดันเข้าไปก่อนนะครับค่อยๆนะ แบบนี้นะครับมันจะดึงออกมาง่ายมากนะครับ นี่ซึ่งถ้าเราแบบงัดขึ้นมาเลยเนี่ยโอกาสที่พลาสติกตรงนี้เนี่ยจะแตกเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับเราต้องเอานิ้วดันเขาขึ้นมานะครับ เอานิ้วดันอย่าดึงนะอย่าดึงนิ้วดันแบบนี้นะครับ นี่มันจะง่ายมากนะมากกว่าดึงโดยตรงแบบนี้นะถ้าดึงโดยตรงแบบนี้โอกาสที่พลาสติกตรงนี้จะแตกมีโอกาสสูงกว่านะครับผมแล้วก็อย่าลืมพับล้อตรงนี้นะครับพับล้อเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปรวมร่างกับตัวหุ่นเลยนะครับเราก็ทำการสไลด์เข้าไปตรงช่องคอตรงนี้นะเสียบเข้าไป นี่นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็นำส่วนหัวหุ่นเนี่ยมาประกอบกับตัวหุ่นเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้หุ่นยนต์ Great Five แล้วครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับโอ้เพิ่งเคยได้แตะ Great Five ครั้งแรกในชีวิตนะมือสั่นอยู่นะตอนจับครั้งแรกนะครับเรามาดู detail หุ่นกันก่อนนะครับผมนี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับอันนี้เป็นด้านข้างนะ นี่อันนี้ด้านหลังนะครับผม อันนี้ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ สวยมากเลยนะแน่นอนครับว่าลูกเล่นของลายนี้ก็คือจุดขยับนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างจุดขยับแรกเลยก็แน่นอนครับเป็นส่วนหัวตรงนี้นะครับ หมุนได้นะ เป็นบอลจอยนะ ขยับขึ้นลงเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้นะครับหมุนได้นะครับต่อไปส่วนแขนนะครับ นี่นะครับขยับหัวก่อนนะครับจะได้ review ง่ายๆแขนก็สามารถ หมุนได้แบบนี้เลยนะครับ ยกแขนขึ้นแบบนี้ได้นะแต่ข้างนี้มันจะติดนะลองดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่ง หมุนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกแขนขึ้นแบบนี้ได้ งอข้อศอกได้นะครับ งอข้อศอกได้ประมาณไหน ประมาณนี้นะ งอขึ้น นะครับ หมุนแขนตรงนี้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้หมุนได้เยอะขนาดนั้นนะ หมุนได้ประมาณนี้นะ ศอกงอได้ประมาณนี้นะส่วนมือนะครับ หมุนได้ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนแขนนะต่อไปส่วนขานะครับผมส่วนขานี่ก็ สามารถยกขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับอาจจะติดตรงส่วนนี้นิดนึงนะตรงส่วนเกราะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ แต่ก็ยกได้อยู่นะเห็นไหม นี่นะครับ ยกได้นะครับ ส่วนขาตรงนี้นะครับ นี่กางขึ้นมาได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ติดปืนนะถ้าจะเล่นจุดขยับเยอะๆเนี่ยดึงปืนออกมาก่อนก็ได้นะครับผมต่อไปส่วนเข่านะครับ งอได้ประมาณไหน งอได้ประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับ หมุนได้ไหมหมุนไม่ได้นะครับไม่สามารถที่จะหมุนได้หรือมันหมุนได้แต่ว่าผมไม่อยากงัดมันอ่ะ น่าจะเท่าที่ดูตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับ ตรงนี้หมุนไม่ได้ส่วนเท้านะครับ หมุนได้ประมาณนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะ นี่นะครับ พับเท้าได้ประมาณนี้เลยเอียงเท้านะ ก็ถือว่าจุดขยับเยอะอยู่นะแล้วก็อุปกรณ์ของเขานะครับที่มีมาให้เนี่ยก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะครับผมชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของโล่เขานั่นเองนะครับซึ่งถ้าจะทำเป็นโล่เนี่ยก็ต้องใช้รวมกับ part เสริมตรงนี้นะครับเอาไปติดไว้ตรงนี้ ตรงด้านบนตรงนี้นะครับมันก็จะได้เป็นโล่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของดาบนะเป็นอาวุธนะครับผมจำชื่อไม่ได้ละว่าอะไรสามารถเอามาเก็บไว้ตรงนี้ได้ <laughs> ผมไม่กล้าเสียบลงไปว่ะเพราะว่าผมกลัวดาบมันถลอกอะ
อ่ะเสียบได้ละนะครับ นี่สามารถเอาดาบมาเก็บไว้กับโล่แบบนี้ได้นะ ส่วนของใบพัดนี่ก็สามารถนำมาเป็นอาวุธได้เหมือนกันนะครับผมก็ดึงออกมาก่อนแบบนี้นะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนเสริมนะครับผม เป็นชิ้นนี้นั่นเองนะครับ เอาไปติดได้ นี่นั่นเองนะครับ สามารถกางออกมาแล้วก็มาถือที่มือเป็นใบพัดได้นั่นเองนะครับผม แบบนี้นะ มาถือดิ <laughs> มันถือที่มือเป็นแบบ เป็นใบพัดอะไรแบบนี้ได้นะฮะแล้วก็อาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือปืนตรงข้างเอวนี่นั่นเอง สามารถดึงออกมาได้นะ นี่นะครับผม เป็นอาวุธปืนนะ แน่นอนครับว่าการจะถืออาวุธได้นั้น เราก็ต้องเปลี่ยนมือก่อนนะ อันนี้จะเป็นมือแบบกำหมัดนะ แต่ว่าจะไม่สามารถถืออะไรได้เลยนะครับ ถอดมือออกมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นมือคู่แรกนะ เป็นมือกำหมัดแบบนี้เลยนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมือคู่ที่2นะ เป็นมือกำเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นมือถืออาวุธนะ อ่ะ เอาไปติดไป ปึ๊บ อีกข้างหนึ่งก็เสียบเข้าไป ก็สามารถนำโล่มาถือที่มือได้แบบนี้แล้วนั่นเองนะ อาจจะต้องยัดนิดนึงนะ แต่ว่าชิ้นส่วนมันเป็นยางนะครับ สามารถเอามาถือได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวของใบพัดเมื่อกี้ก็สามารถเอามาถือได้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่คนจะจัดท่าเลยนะครับ นี่ก็สามารถถือได้เหมือนกันนะ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะ หรือจะเอาดาบเนี่ยมาถือที่มือก็ได้เหมือนกันนะครับผม นี่ เป็นไง เท่มากเลยนะครับ จัดท่าได้หลากหลายนะครับ ใครที่เป็นสายจัดท่าเนี่ยก็น่าจะชอบนะสำหรับตัวนี้นะ แน่นอนครับว่าตัวของผมเนี่ยก็คงแค่จัดท่าแบบยืนเฉยๆก็พอแล้วนะครับ แค่นี้มันก็เท่มากๆแล้วนะ มือคู่ที่3ก็จะเป็นมือแบแบบนี้นะครับ เอาไว้แบบ action ท่าแบบเท่ๆ ถือดาบฟันดาบอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ถอดโล่ออกมาก่อน นี่นะ ก็สามารถเอามาอย่างนี้ได้ ก็สามารถ action ท่าเท่ๆได้นะครับ นี่อะไรแบบนี้นะ แล้วแต่คนจะดีไซน์เลยนะครับ จัดท่า แบบนี้นั่นเองนะ เป็นไง เท่ไหม สวยมากเลยนะครับ ส่วนมือคู่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นมือแบบใช้พลังออร่านั่นเองนะครับ นี่มันจะเอียงๆหน่อยนะ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปใส่ดู พอเสียบมือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนในเรื่องมันจะเคยมีฉากที่แบบหุ่นมันไปบำเพ็ญเพียรที่น้ำตกด้วยปะผมไม่เคยดูนะ แต่ว่าผมเคยเห็นฉากนั้นอยู่นะ สามารถใช้พลังออร่าได้แบบนี้เลยนะ ก็ดูน่ารักดีนะ เท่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  ดูใส่ใจกิมมิคดีนะครับผม ในส่วนของ Action Base นะครับ ก็ทำออกมาสวยงามมากๆเลยนะ ก็เหมือนกับตัวของไดจูจินเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว action นะ นี่นะครับ สามารถขยับได้เยอะอยู่นะ อ่ะ แล้วก็จิ้มไป เราก็เอาตัวหุ่นเนี่ยมาเสียบได้นั่นเองนะครับผม เอาไว้เป็นฐานนะ นี่นะ มันจะมีจุดเชื่อม Action Base อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็เสียบเข้าไป เอาจริงๆยืนเฉยๆก็เท่แล้วนะพอมีฐานด้วยนี่ก็เท่ขึ้นไปเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับ นี่นะครับเป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้ ประกบฐานเข้าด้วยกันนั่นเองนะก็สามารถที่จะเป็นลูกเล่นเพิ่มได้นั่นเองนะครับมาประกบตรงนี้นะ จื๊บแล้วก็นำไปเล่นกับตัวของไดจูจินที่เคยออกมาได้นั่นเองนะครับ นี่ ก็สามารถที่จะนำฐานเนี่ยมาต่อกันได้นะ นี่นะครับผมเท่มากเลยนะครับมันสามารถแบบยืนข้างๆกันได้อะก็ดูเท่ไปอีกแบบนะแล้วแต่คนจะดีไซน์นะอันนี้ผมจัดท่าแบบมั่วๆไปก่อนนะแล้วก็ตัวต่อไปที่จะออกเนี่ยก็เรียกได้ว่าฮือฮากันพอสมควรนะก็เป็นตัวของกาโอคิงนะครับผมแล้วก็ภาพโปรโมทที่ออกมาจะมีตัวของอาบาเรนโอด้วยนะตอนนี้นะครับภาพก็จะมีอยู่4ตัวเท่าที่ภาพโปรโมทออกมาตอนนี้นะก็จะมีตัวของไดจูจินนะครับผมมีเกรดไฟตัวนี้นะแล้วก็จะมีตัวของกาโอคิงแล้วก็ตัวอาบาเรนโอด้วยนะฮะก็ถือว่าน่าตามยาวๆเลยนะครับลายนี้นะครับนอกจากหุ่นยนต์4ตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีตัวของดากอนซีซ่าด้วยนะสามารถนำมารวมร่างกับไดจูจินตัวนี้ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกลายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลายที่น่าเก็บมากๆนะครับผมถือว่าไปต่อได้ยาวๆนะลายนี้
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ review Mighty Deform Great Five นั่นเองนะครับส่วนคะแนนเนี่ยผมจะให้ไว้ที่9 เต็ม 10 เลยนะครับผมเรียกได้ว่ามันสวยงามมากๆเลยนะแน่นอนครับว่าคะแนนที่ผมหักเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของพลาสติกนะพลาสติกผมรู้สึกว่ามันบางมากๆเลยนะครับเวลาเล่นเนี่ยก็แอบระแวงนิดนึงนะกลัวมันหักอะไรแบบนั้นนะมันจะไม่ได้แข็งแรงแบบเหมือน dx ขนาดนั้นนะเวลาเล่นก็แอบระแวงนิดนึงนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเรื่องของจุดขยับเอยเรื่องของความสวยงามเอยเนี่ยเรียกได้ว่าลงตัวมากๆนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้นะสวยงามมากๆนะครับผมอีกอย่างดีไซน์หุ่นตัวนี้เนี่ยผ่านมา39 ปีแล้วนะครับแต่ว่าดีไซน์ยังดูสวยและเท่มากๆอยู่เลยนะผมชอบมากๆนะครับผมส่วนค่าตัวเนี่ยก็ไม่ได้แพงจนโอเวอร์ขนาดนั้นนะครับอยู่ประมาณที่ 2-3 พันนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่นักสะสมผู้ใหญ่เนี่ยแต่ต้องได้นะครับผมไม่ได้แพงเวอร์จนแตะหลักหมื่นขนาดนั้นนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลายที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับผม
ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็มี Super Thanks แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราเนี่ยก็สามารถกด donate ได้ที่ช่อง Super Thanks เลยนะครับเป็นค่าน้ำค่าขนมค่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิป review แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมนุษย์ก้าง review ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานั่นเองส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน